วิตามินบีรวมช่วยอะไรบ้าง วิตามินบีรวมหลักๆ จะดูแลในเรื่องของระบบประสาท สมองกล้ามเนื้อ ผิวผมและเล็บ แล้ววิตามินบีแต่ละตัวช่วยดูแลเรื่องอะไรกันบ้าง ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ วิตามิน B1 ดูแลเรื่องระบบประสาท สมอง การเจริญเติบโต กล้ามเนื้อ ดูแลหัวใจให้ทำงานเป็นปกติ และอาการเหน็บชา วิตามิน B2 ดูแลเรื่องผิวพรรณเส้นผมและเล็บ การมองเห็น ความอ่อนล้าของดวงตา รวมถึงอาการปวดศีรษะ วิตามิน B3 ดูแลเรื่องระบบย่อยอาหาร และระดับไขมันในร่างกาย วิตามิน B5 ดูแลเรื่องระบบอิมมูน อาการอ่อนเพลีย เหน็บชาที่มือและเท้า วิตามิน B6 ดูแลเรื่องระบบอิมมูน วิตามิน B7 มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าไบโอติน ดูแลในเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะ วิตามิน B9 ดูแลเรื่องผิวพรรณ วิตามิน B12 ดูแลในเรื่องระบบประสาท สมาธิ ความจำ ดูแลในเรื่องของอาการหงุดหงิด ความเครียด และพลังงานให้กับร่างกายค่ะ ใครกำลังมองหาอาหารเสริมอยู่ เพราะมีปัญหาทั้งอ่อนล้า อ่อนเพลียเหน็บชา กระปุกนี้เลยค่ะ วิตามินบีรวม วิตามินพลัส มีครบทั้งวิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B5 วิตามิน B6 วิตามิน B7 วิตามิน B9 และวิตามิน B12 ค่ะ ดูแลในเรื่องของการเหนื่อยล้า อ่อนเพลียเหน็บชาดีขึ้น ใน 1 ขวดบรรจุ 30 แคปซูล ทาน 1-2 แคปซูลหลังอาหารได้เลย ใครสนใจพิกัดจิ้มตะกร้าข้างล่างได้เลยนะคะ